แล้วคราวนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องตกใจ เพราะว่า หนึ่ง สามารถจ่ายยาให้เราทานได้ แต่ว่ายาก็จะมีเอฟเฟกต์กับตับนะคะ พวกยาลดไขมัน สอง คือถ้าคุณสามารถคุมหรือว่าลดอาหารการกินไอ้พวกที่ของทอดของมันของหวานได้เนี่ย ค่าไขมันของคุณอ่ะมันก็จะลดลง พวกไตรกลีเซอไรด์อะไรมันก็จะลดลง ก็เลยเลือกที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะว่า โอเคเราก็อยากลดน้ำหนัก อยากจะแบบว่าเออมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ไม่อยากกินยามากทำให้มันมี ผลเกี่ยวกับตับนะคะ ตอนแรกๆคือก็ช็อกเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเป็นเนาะ แล้วพอมาอย่างนี้อ่ะเราก็ดูแลตัวเอง ก็เลยเพื่อนๆเราก็เลยอยากจะ มาแนะนำถ้าใครเจอภาวะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ แล้วเราก็หันมาดูแลตัวเอง ก็คือ กินข้าวกล้องนะคะ ซื้อข้าวกล้องมาก็ได้ ถ้าใครทานข้าวกล้องไม่ได้ก็เอาน้อยๆก่อนนะคะ ไปผสมข้าวหอมมะลิ แต่ถ้าทานได้เพียวๆก็จะดีมากเลย แล้วเราก็นี่ผักต้ม บรอกโคลี มะเขือพวง แครอท แล้วก็ไข่ต้ม อาจจะปอกไข่ไม่สวยหน่อย ไม่เป็นไรอะ เรามือใหม่หัดดูแลสุขภาพเนาะทุกคน แล้วก็ทานกับน้ำพริก นี่นะคะ ทานกับน้ำพริก ก็แชร์เล็กๆน้อยๆทุกคน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์แชร์มาได้นะคะ วิธีการดูแลสุขภาพเป็นยังไง เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมี คลิปหน้า เราจะดูแลสุขภาพเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาลงให้ดูกันนะทุกคน ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์แชร์ แชร์กันได้นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ